กำลังปวดใจเลยอะฮะ เพราะว่ากำลังจะบอกเลิกกับแฟนฝรั่ง พอดีว่าขนาดมันไม่ได้กันนะฮะ <laughs> ต้องพูดว่าไงนะฮะ Ajarn Pie
สวัสดีครับคุณนุ้ยก็ Ajarn Pie เองครับ จาก Let Me Eng You แล้วก็ Englogic แล้วนะครับสำหรับคำถามที่คุณนุ้ยถามเข้ามานี่ Ajarn Pie พอเข้าใจแล้วละคือเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราอยากจะบอกเลิกกับเขาแต่เราก็อาจจะพูดไม่ถูก แต่ก่อนอื่นอาจารย์แนะนำก่อนเลยนะว่าคิดนิดนึง เพราะว่าการที่เราจะไปเลิกกับใคร เพราะด้วยเรื่องประเด็นขนาดเนี่ยแม่ไม่รู้สิ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราก็อาจจะหาใหม่ได้ไม่ง่าย แต่ถ้าเราสวยเลือกได้อันนี้ไม่เป็นไร มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับ โดยส่วนมากเนี่ยวิธีการบอกเลิกมีมากมาย ยังไงเจ็บอยู่ดี แต่เอาแบบ soft ที่สุดที่ยังเป็นเพื่อนกันได้ และง่ายและสั้นที่สุดนะครับ ฝรั่งเขาก็จะพูดประมาณว่า เนี่ยเรากลับไปเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วกันนะ ก็จะประมาณว่า Let's go back to being friends นะครับ Let's go back to being friends นะครับ สมมุติว่าจะคุยกับฝรั่งชื่อแจ็คนะครับ ก็บอก Jack let's go back to being friends นะครับ หลังจากนั้นเขาอาจจะถามเหตุผลทำไมเราก็อาจจะบอกไปว่า I want to focus on work right now ก็ได้ คือตอนนี้ฉันอยากจะยุ่งกับงานอยู่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณนุ้ย ขอให้โชคดีครับ เป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ แต่ในอนาคตอาจจะกลับมาสบายเฮเย่กันอีกทีนึงก็เป็นไปได้ครับ ขอบคุณที่ถามเข้ามาครับ
อ๋อ แค่พูดว่า let's go back to being friends แค่นี้ก็จบแล้วเหรอฮะ ขอบคุณนะฮะอาจารย์ <laughs> Let's go back to being friends.
เรียนภาษาอังกฤษไปแบบชิวๆกับผม Ajarn Pie ติดตามเราได้ที่ กด subscribe ตรงนี้ หรือช่องทาง Englogic Facebook Page และ Line Ad